สวัสดีครับ มื้อนี้เป็นแลงวันที่ 26 กรกฎาคม 2563 นะครับ ที่บ้านแม่สงวนหันชัยนะครับ แลงนี้ก็เอาหญ้าให้งัว ให้ตอนเขาแลงนะครับ เกี่ยวข้าว วันนี้ให้ไก่ เกี่ยวข้าวไก่ ไก่ตีพอต้มเลย ไก่ตี เกี่ยวข้าวไก่ เกี่ยวข้าวเป็ด จักหน่อยก็สิไปหดสวน หดบักแตงอยู่ทุ่งนา แล้วก็สิมาหดหญ้า วิถีชีวิตอีสานนะครับ หาอยากหาอยู่หากินสืบต่อชีวิต มีห้องน้ำไว้แต่งัวครับ หลังจากที่ตอนเช้านะครับ เอาไปเกี่ยวมาไว้ให้กินช่วงเช้าช่วงหนึ่ง ช่วงแลงช่วงหนึ่งครับ ช่วงเช้ากินบ่หลาย หนักที่ช่วงบ่าย ช่วงแลง ช่วงเช้าก็จะเป็นหัวอาหาร หญ้าผักหวาน หญ้าหวานอิสราเอลกับเนื้อเปีย อิสราเอล ลูกไก่สองตัว แม่มันปาฮัง เก็บ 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 ตัวไข่กิน ครับ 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 เก็บเป็ดแล้ว บ่กินหลายเป็ด กินอยู่หมดมื้อละ <laughs> สิไล่บักอันนี่เข้าคอกอะ มันไปกินนำแม่มัน ไปออมสิน เข้าคอกไป ออมสิน เข้าคอกไป ไปกินนำแม่ไป ไป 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 เฮ้ย เข้าคอกพุ้นนะ นี่ ไป กินนำแม่พุ้นนะ อย่าไปญาติเขาเด้อ เข้าไปคอก เข้าไปคอก ตึกแสเด้ เข้าไปกินนำแม่พุ้นนะ ไป เฮ้ย ขี้แตกอีก ไปหน้าเมา นี่หูเล่กินบ่ ไปออมสิน หนี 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 เนี่ย สิออกมาหยังเดี๋ยวนี้ ไป ไป ไปทำไม ไปเด้อ ไปเด้อ ปิดประตูกันไว้กัน เฮ้ย ไป ฟังดอกห่านี่ <laughs> สิไปกินนำน้องญาติเขา บ่อิ่มบ่เซาดอก ปิดไว้กัน มึนงัวหมู่นี่ พู้นหนึ่งกินอยู่ กินบ่อิ่มบ่เข้าคอกเด้ สิดอกไปหดสวนซั่นดอกหวา ครับ แค่นี้ก่อนครับ